Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
อีกไม่กี่วันก็จะได้กลับบ้านแล้วอะถ้าการตรวจครั้งที่2นี้ ผลออกมาเป็นลบได้กำไลสีเขียวกลับบ้านนะคะ ก็จะได้กลับบ้านในอีก4วันข้างหน้า ซึ่งก็ อยากให้ถึงวันนั้นแล้วอะ ฮัลโหลทุกคน วันนี้แพมจะต้องตรวจโควิด-19 รอบที่2 ไม่รู้ว่ามันจะเจ็บหรือมันจะแสบมากกว่าเดิมไหมเนาะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะว่าตรวจรอบ2แล้ว ดีขึ้นไหม ผลเป็นยังไง คือวันนี้แพมได้คิวที่จะต้องตรวจโควิด-19 รอบ2อะค่ะ เป็นช่วงเย็นของวันนี้ ซึ่งแพมคิดว่าถ้าตรวจเย็นวันนี้ แพมน่าจะได้ผลอย่างเร็วอะ คือพรุ่งนี้เย็น ก็ลุ้นน่ะ ไม่รู้ลุ้นทำไมอะ ก็อยู่แต่ในห้องอะ มันไม่ได้ไปไหน แต่ว่าก็เห็นในข่าวเขาบอกว่ามันก็จะมีแบบ พวกที่มีเชื้อแล้วเชื้อเนี่ยมันมาแสดงผลตอนช่วงแบบท้ายๆของการ quarantine นะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่าผลจะเป็นยังไง จะได้ข้อมือสีเขียวกลับบ้านไปด้วยไหมเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะมาอัปเดตนะคะ ในการอยู่แบบที่เป็น ASQ นอกเหนือจากที่เราสามารถลงไปนั่งริมสระได้วันละ2ครั้งอะค่ะ ก็จะมีแม่บ้านที่จะมาทำความสะอาดห้องให้ เท่าที่สังเกตอะ เหมือนทุกๆ4วันนะคะ แม่บ้านจะมาทำความสะอาดให้ครั้งหนึ่งหลังจากที่เราตรวจโควิดรอบแรกแล้ว ก่อนที่แม่บ้านจะมาทำอะค่ะ ก็จะมีพนักงานของทางโรงแรมเนี่ยแจ้งเรามาทางไลน์ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เวลานี้นี้นะ จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดห้อง ซึ่งช่วงเวลาที่เขาจะมาทำอะค่ะ ก็จะอยู่ประมาณ 20-30 นาทีไม่เกิน ค่อนข้างเร็ว ระหว่างที่แม่บ้านมาทำความสะอาดห้องเนี่ย เราไม่สามารถอยู่ในห้องได้นะ เจ้าหน้าที่อะค่ะ เขาก็จะมารับเราให้เราอะลงไปรอที่ริมสระ แล้วก็นั่งรอไปจนกระทั่งแม่บ้านทำความสะอาดเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็จะมาแจ้งว่าห้องเรียบร้อย ให้เราอะกลับขึ้นไปห้องได้ เจ้าหน้าที่ก็จะพาเรากลับขึ้นไปเนาะ แต่ เราสามารถนั่งอยู่ต่อได้นะคะ ถ้าในเวลานั้นเนี่ย แขกท่านอื่นๆที่นั่งอยู่อะ มันยังไม่ครบตามโควต้า 15 คนที่เขากำหนดในแต่ละรอบ อย่างที่เคยแจ้งไปในคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ว่าในแต่ละรอบอะเราสามารถนั่งอยู่ได้อะที่ริมสระ 45 นาทีเนาะ จริงๆแล้วเราอยู่เกินได้ ถ้าเช่นกันค่ะ ถ้าคนอื่นๆที่นั่งอยู่ที่ริมสระมีไม่ถึง 15 คน เราอยู่ต่อได้ เราสามารถแจ้งได้ว่าเราขอนั่งต่อ ซึ่งแพมเคยนั่งอยู่ต่อนานสุดก็ เกือบ 2 ชั่วโมงอะ โชคดีว่าคนน้อย เวลานั้นคนน้อยด้วย เท่าที่สังเกต ส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้นะ ช่วงแรกๆที่แพมได้ลงไปอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอะ คนที่พักใน ASQ ที่โรงแรมเดียวกันกับแพมคือ Royal Benja เนี่ย แพมสังเกตว่าจะเป็นคนจีนกับคนเกาหลีค่อนข้างเยอะ ก็แอบถามพนักงานเหมือนกัน เขาก็บอกว่าเป็นครู ก็คงเป็นครูจากโรงเรียนนานาชาติอะไรพวกนี้มั้งคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ากรุ๊ปล็อตใหญ่นั้นน่ะ เขาได้ออกไปแล้วเรียบร้อย ช่วงหลังๆที่ลงไปเนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มเห็นเป็นชาวต่างชาติ เป็นชาวตะวันตกอะ เยอะกว่า แต่ก็ยังพอมีคนจีนบ้างประปราย แต่เป็นคนจีนที่แบบทำสังเกตว่าเขาสามารถพูดภาษาไทยได้บ้าง ก็น่าจะเป็นคนที่ทำงานในเมืองไทยอะค่ะ ที่เริ่มทยอยกลับเข้ามาเนาะ เราก็ ว่างอะ มันก็เผือกเรื่องคนอื่นเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาเรื่องมาแชร์ให้ฟังอะนะคะ ในแต่ละวันนะคะ ชีวิตมันค่อนข้างเป็นรูทีนเหมือนกันน่ะ เพราะว่า 7 โมงเช้าอาหารเช้ามาเสิร์ฟใช่ไหม เราก็ต้องกินเลย เพราะว่าไม่งั้นมันไม่ร้อน แล้วก็อาหารกลางวันก็มาตอนเที่ยง อาหารเย็นก็ 5 โมงเย็น จากที่ก่อนหน้านี้ ตอนที่แพมอยู่ที่เม็กซิโกเนี่ย แพมกินข้าววันละ2มื้อ เช้ากับกลางวันอะแพมค่อนข้างรวบไปเป็นมื้อเดียวกัน แล้วก็กินเย็น คืออาหารพอชั่นเขาให้ค่อนข้างใหญ่เลยนะ แบบพอชั่นแบบ แน่นๆน่ะ ผู้ชายตัวใหญ่ๆกินได้แบบอิ่มอะ แล้วก็ ทุกมื้อเช้ากับมื้อเย็นนะคะ ก็จะมีผลไม้กล่องโตให้ กลางวันก็จะเป็นพวกขนมหวานอะไรอย่างงี้เนาะ แต่แพมก็จะไม่ค่อยได้ทานหรอก พูดเหมือนผอมไหม ไม่ผอม <laughs> อยากจะผอมแต่ไม่ผอม ตอนนี้ก็เลย ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยค่ะ ก็เลยแอด รูทีนของการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้น โดยการที่ออกกำลังกายเป็นวันละ2ครั้ง คือรอบเช้า1รอบกับรอบบ่าย1รอบ เพื่อที่ให้เวลามันผ่านไปได้เร็วขึ้นน่ะ เพราะอยู่ในห้องเนี่ย วันๆไม่ค่อยได้ทำอะไรอ่ะ ก็ ตื่นเช้ามาก็กินกาแฟ กินข้าวเช้า ดูข่าว ดูซีรีส์ กินข้าว ดูข่าว ดูซีรีส์ วนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ก็เลยแบบ งั้นเราเพิ่มรูทีนในการออกกำลังกายเพิ่มเข้าไปหน่อยแล้วกัน อีกไม่กี่วันก็จะได้กลับบ้านแล้วอะ ถ้าการตรวจครั้งที่2นี้ ผลออกมาเป็นลบได้กำไลสีเขียวกลับบ้านนะคะ ก็จะได้กลับบ้านในอีก4วันข้างหน้า ซึ่งก็ อยากให้ถึงวันนั้นแล้วอะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะว่าการตรวจครั้งที่2ของแพมเนี่ย มันจะเจ็บน้อยลงไหม มันจะแสบน้อยลงไหม พยาบาลมือนิ่มขึ้นหรือเปล่า แล้วยังไงเดี๋ยวจะมาแชร์ ให้ฟังกันอีกรอบนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.